ถ้าคุณอยากจะผอมวิธีที่ถูกต้องคือลดไขมันนะครับ ไม่ใช่ลดน้ำหนัก ข้อดีก็คือ หนึ่ง ไม่เสี่ยงเป็นโรคคนอ้วนต่างๆครับ เช่นความดัน หัวใจ ไตวาย สอง ราคาถูกกว่าการลดน้ำหนักวิธีอื่นๆนะครับ สาม เมื่อคุณผอมแล้ว คุณก็สามารถใช้ตัวคุณเองเป็นพรีเซนเตอร์ในการหารายได้ได้นะครับ หรือว่าถ้าใคร อยากจะหารายได้ก่อน แล้วเอาเงินนั้นมาลดไขมัน ผมก็มีวิธีให้นะครับ รูปนี้คือแฟนผมเองนะครับ อ่า นี่คือคอร์สหนึ่งเดือนนะครับ เราก็จะเห็นว่า ไขมันหน้าท้อง ก็ลดลงไปนะครับ รูปซ้ายมือคือต้นเดือนนะครับ รูปขวามือสุดก็คือปลายเดือนนะครับ ภาพนี้คือด้านหลังนะครับ จะเห็นว่า ปีกที่หลังก็ดูเล็กลงไปเลยนะครับ ส่วนสะโพกก็ดูเล็กลงเหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากด้านข้างก็จะเห็นชัดนะครับว่าส่วนที่เป็นพุงก็ลดลงนะครับ ขาก็เล็กลง ส่วนแขนก็เล็กลงด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้คือภาพด้านข้างหันซ้ายนะครับ อ่า ก็ สังเกตเห็นนะครับว่า ทั้งทั้งร่างกายก็ตัวเล็กลงเลยนะครับ ภาพนี้คือเข้าคอร์สลดไขมันมาหกสัปดาห์แล้วนะครับ หกสัปดาห์น้ำหนักลดไปห้ากิโลนะครับ ผมเลยอุ้มเธอไหวอีกครั้งเลยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อุ้มมานานแล้ว ภาพนี้คือ upline ของผมนะครับ แล้วก็เป็นน้องชายของผมด้วย นี่คือการเข้าคอร์ส สองเดือนนะครับ ลดได้ขนาดนี้เลย ทั้งใบหน้าทั้งร่างกายเล็กลงไปหมดเลยครับ หน้าตาก็ดูดีขึ้นด้วย รูปนี้คือคนคนเดียวกันนะครับ ฝั่งซ้ายอ้วน ฝั่งขวาผอม แต่น้ำหนักเท่าเดิมนะครับ ทำไมตอนอ้วนกับตอนผอมน้ำหนักเท่ากัน เหตุผลก็คือ ไขมันถ้าเทียบกับกล้ามเนื้อแล้ว จะมีขนาดใหญ่กว่าสามเท่านะครับ จากในรูปนี้นะครับ ดูได้เลยครับ ข้างบนเป็นไขมัน ข้างล่างเป็นกล้ามเนื้อครับ มีน้ำหนักเท่ากันนะครับ ไขมันไม่ได้มีอยู่เพียงแค่ภายใต้ผิวหนังครับ ตามพุง ตามขา ตามแขนอะไรนะครับ แต่ว่าไขมันนี่แทรกตามอวัยวะต่างๆนะครับ ตับไตไส้พุงนะครับ แทรกอยู่หมดเลย ภาพนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ว่าหัวใจคนเราเนี่ยก็สามารถที่จะมีไขมัน เคลือบอยู่ได้เลยนะครับ ภาพนี้หลายคนคงเคยเห็นแล้วครับ ไขมันอุดตันเส้นเลือด ก็ทำให้เกิดโรคความดันนะครับ ถ้าเป็นเส้นเลือดใกล้หัวใจ หัวใจก็วายเฉียบพลันได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ในไตก็ไตก็วายได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าอุดตันในสมองก็อาจจะทำให้เป็นอัมพฤกษ์ได้เหมือนกันนะครับ อีกโรคหนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ ถุงน้ำดีจะผลิตน้ำย่อยให้กับกระเพาะอาหารนะครับ และน้ำย่อยนี่แหละก็คือไขมัน ถ้าไขมันสะสมในร่างกายเยอะ ก็จะไปสร้างเป็นเม็ดเม็ดคล้ายๆเม็ดมะละกออยู่ในถุงน้ำดีนะครับ ถ้าเม็ดไขมันนี่สะสมมากๆ ก็ทำให้เกิดการอุดตันได้นะครับ ถึงตอนนั้นก็ต้องผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี เสียเงินเป็นแสนแน่นอนครับ ถ้าอยากผอมด่วนด้วยวิธีการดูดไขมัน เขาก็คิดค่าใช้จ่ายในการดูดไขมันเป็นส่วนๆไปนะครับ ถ้าดูดทั้งร่างกายก็หมดไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม แสนนะครับ อีกวิธีก็คือผ่าตัดลำไส้ให้สั้นลงนะครับ เพื่อหวังว่าถ้ากินน้อยลงก็อาจจะทำให้ผอมได้นะครับ วิธีนี้ก็เสียเงินเป็นแสนเหมือนกันนะครับ แถมไม่แน่ว่าเรากินน้อยลง เราจะผอมลงหรือเปล่า การกินยาลดความอ้วนเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่รู้สึกหิว ยาพวกนี้อันตรายครับ กดประสาท ทำลายประสาท แล้วถ้าเกิดเราหยุดกิน ร่างกายก็จะจดจำว่าเรากินน้อยลง แต่พอเรากลับมากินเท่าเดิม ก็ทำให้เกิดอาการโยโย่ได้เลยนะครับ ออกกำลังกายเข้าฟิตเนสก็ดีนะครับ แต่บางคนอาจจะทำให้หิวมากขึ้น แล้วก็กินมากขึ้น คราวนี้น้ำหนักก็ไม่ลงเลยนะครับ แถมวิธีนี้ก็ใช้เวลานานด้วย หลายคนเข้าใจว่าออกกำลังกายเยอะๆ กินน้อยๆ จะทำให้น้ำหนักลดลงนะครับ แต่ความจริงคือ เราสามารถที่จะลดไขมันได้โดยการที่ว่าไม่ต้องออกกำลังกายเลยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเรากินอาหารให้ถูกต้อง และมีวินัยในการกินเท่านั้นเอง เราควรจะกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะครับ ให้เพียงพอ แล้วก็ได้สารอาหารที่สามารถมาสลายไขมันในร่างกายเราด้วยนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับ ผมจะอธิบายให้เข้าใจว่าเงิน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเป็นค่าอาหารอะไรมั่ง ใช้อย่างไรคุ้มค่าอย่างไรนะครับ หรือผู้ที่สนใจแต่ว่าสู้ราคาไม่ไหวนะครับ ผมก็เตรียมวิธีหารายได้เสริมให้กับคุณนะครับ เพื่อว่าคุณจะได้มีเงินมาใช้ลดไขมันได้นะครับ